สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยครับอาจารย์ พาอาจารย์มาต่อนกครับผมนี่ครับ เจ้าหลอดครับจักสิเล่นบ่เล่นมื้อนี้ทายขนนะครับ ครับผมเจ้าหลอดครับ มีนกป่าเสียงใหญ่อยู่ข้างๆนี่ครับ นี่ครับฟังมึงสองกุกหอยนะครับ ใหญ่คักตัวนี้ครับเสียงใหญ่ยังคักนะครับ ผู้ครับเสียงใหญ่ครับ แต่ว่าเจ้าหลอดสิเล่นบ่มื้อนี้ มาลุ้นมันครับผม ใส่ตุ่นเดียวๆด้วยครับ เสียงใหญ่คักนกป่าตัวนี้ เฮ้ยเจ้าหลอดยังเล่นอยู่ครับ ครับอาจารย์ ผมได้เข้าไปเช็คเบิ่งแล้วครับ เช็คในคลิปเบิ่งแล้วครับ ลายอย่างสวยครับผม เป็นอ่างเป็นบางยกนะครับตัวนี้ครับ เสียงใหญ่ครับ คิดว่าผิดตูนะครับผม เรียนตัวมันเรียนกิ่งนะครับตัวนี้ครับ เสียงใหญ่ๆคู่หลักๆนะครับ อ่างเป็นบางยกนะครับ ยกหนึ่งกับบางเทื่อก็อ่างคำหนึ่ง อีกยกหนึ่งก็อ่างเกือบเบิดเลยจ้ะครับนะครับ ตัวใหญ่ครับ ผมก็ยังว่าตะเกียบก็ทีแท้ ผมอยู่ไกลเนี่ย เกียบทีแข็งนะครับ โอ้ยขนแม่ ขนหนวดแมวครับอาจารย์เต็มเบิดขาเลยครับ สวยๆตัวนี้ครับ คิดว่าพีชคิวบ่ นี่ครับ เลนกิ้งดีครับตัวนี้ครับ ครับลายบ่ต้องห่วงครับผม ครับ ถอนปีกเรียบร้อยครับ เดี๋ยวสิรุดมือไปครับผม เสียงใหญ่ครับ มาสองตัวครับผม คุณครับ ตัวไอ้สองกุ๊กแกมนั่นเสียงใหญ่ซ้ำกันนี่ครับ แต่บ่มีอ่างครับผม บักนี้มีอ่างครับ โอ้ อย่างคักเลยครับผม ครับลายครับผม สนับปีกครับ นกตัวนี้เป็นนกแก่นะครับ ผมถอนออกมาปีกนะครับ เป็นโคนสีดำหมดเลยครับ ใช้ละขนนะครับ ขนสีดำเบิด หมึกสีดำนะครับ หมึกมันนะครับผม โอ้ งามครับนกตัวนี้ ขนหนวดแมวเต็มเบิดนะครับ ผลจะหลอดยังขึ้นไว้อยู่ คิดว่าผิดตูนะครับผม ผมก็เลยเอากล้องลงมาเช็คเบิ่งนะครับ ว่าแม่นหมอนี่นะครับ โอ้ย ครับ หน้ายังหล่อครับ อ่างเป็นบางยกนะครับ ตัวนี้ครับ ยกหนึ่งเทื่อกะลวด อ่างเกือบทุกค่ำนะครับ เสียงเนิบๆ นะครับ ตัวนี้ คู่ลากๆ นะครับผม เจ้าหลอดดึงให้เรียบร้อยแล้วครับ ไปซ้ำเบิ่งครับพี่น้อง หาง 11 เซนนะครับ อย่างงามเลยนกตัวนี้ ที่แรกว่าผิดคิวบ่ ถืกอยู่ครับ บักเลนกิ้งนะครับ ตัวนี้ครับ กอกโกโก้ กอกโกโก้นะครับ เสียงหลากๆ ครับผม ไป เอาเจ้าหลอดกลับแล้วครับบัดนี้ เล่นหลายบ่ได้ ถ่ายขนนะครับอาจารย์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ